สวัสดีครับ อ่ะนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคนะครับ การปิดเปิดเสียง ที่เรากดไลค์นะครับผมมันจะมีเสียงแบบนี้นะครับ อ่ะ เนี่ย เราอยากจะปิดไม่ให้มีเสียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ออกไปนะครับ ไปตรงที่ รูป เฟสบุ๊ค นะครับ กดเข้าไปครับผม กดเข้าไปนะ แล้วมาตรงที่รูป โลโก้กลมๆที่เป็นขีดสามขีดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วไปตรงที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาครับ คลิกตรงที่คำว่าสื่อนะครับ อ่า เลื่อนลงมาครับ เสียงในแอปครับผม ปิดตรงนี้ครับ ลองออกไปดูซิว่า ได้ผลไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะกดไลค์ กดของผมเองดีกว่า นะครับ เอาของเราสาธิตดีกว่า ดูครับ เสียงหายไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เห็นไหม นะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมชอบมีเสียงกด ผมก็ไปเปิดเหมือนเดิมครับ เปิดวิธีเปิดก็ไปที่เดิมนะครับ กดตรงที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาตรงที่คำว่าสื่อ นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับเสียงในแอป เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับผมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ